ขายาว
โอ้ยใบฟางอยู่ในห้องขังอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่หนูมีเพื่อนมาด้วยหนู
นี่ไง
ถ้าไม่มีเพื่อนน่ะถ้าไปฟังไม่มีเพื่อนไปฟังกลัว
เหรอ
อุ้ยไม่เล่นสาบ
ใบฟางถูกขังอยู่ในห้องขังอ่ะต้องหนีออกจากห้องขังให้ได้ใช่ไหม หนีออกยังไงเพื่อนไปทางไหนกัน
นี่เป็นนี้
นี่ไง
เพื่อนเปิดให้หน่อยเปิดแล้ว
ไปเลย
เพื่อนเปิดให้ไปฟังแล้วเพื่อนมาตี
มาสิเพื่อน
เพื่อน รอเธออยู่นะ
เราหนีออกจากห้องขังกัน
มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอจ๊ะ
อุ้ยอะไรอะระวังนะ
เพื่อนอย่ากระโดดไป
เฮ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนวิ่งบนนู้นเลยอะ
เพื่อนอย่ามันจะตกเพื่อนรอเพื่อนอยู่ ไปฟังต้องรอเพื่อนครับ
ไปเลยไปเลยลูกเดี๋ยวเพื่อนก็ตามมาไปเลย
เนี่ย
โอเคนี่กระโดด
อึด
ดื้อ
อึด
อื้อเอ้ย เย
ไปฟังจะเล่นแบบไม่น่ากลัวเลยแบบ
้ ไหนทางไหนต่อ
อุ้ยผี ผี
ไม่มี
ใช่หรอ
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงมีเพื่อนเราอยู่ตรงเนี้ยทำไมเพื่อนไม่ไปอ่ะ
เออ
เนี่ยทำไมเพื่อนไม่ไป
เพื่อนพักเหนื่อยก่อนไปก่อนเลย
เพื่อนกลัวมั้ง
อืม
เพื่อนกลัวตำรวจ
ไปเลยไปฟังไม่กลัวหรอกใช่ไหม
ใช่
นี่มาแล้ววิ่ง
คุณตำรวจ
เฮ้ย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 เอ้
ตำรวจ
เก่งมากเลยนี่ตามไม่ทันหรอก
ตำรวจ
ตามไปฟังไม่ทันหรอกใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ฟังไม่กลัวใครทั้งสิ้น่
ใช
ไปฟังจะเล่นแบบไม่น่ากลัวเลย
นี่ นี
เพื่อ่
เป็นไงล่ะ
นอย่าแกล้งนะเพื่อนอย่าแกล้ง เฮ้ยมีเพื่อนแล้วนั่นน่ะ
นี่อุ้ย
ตก
ตกเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนก็ตก นั่นน่ะเพื่อนก็ตก
กระโดดยืนหยุดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้มันเลื่อนมาหาอ่ะโดด
ดุด
เดี๋ยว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 รอดี
ดุด
เอ้ยเอ้าโดด ไม่ทันไม่ทัน เอ้า รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงไป โดดนี่ไง
ไม่ฟังขอเราขึ้นได้เลย
คอยก่อนหยุดหยุดหยุดเออไป
ไป จ้ะ
หยุด ไป
โอ้ยเกือบโดนขาไปฟังแล้ว
โอ้มีกระแสไฟฟ้าช็อตด้วยอะใช่ไหม
อะไร
ไปฟังโดนกระแสไฟฟ้าช็อตเลยเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้มันจะมีอ่ะแบบมัมมี่ผีมัมมี่
เออไม่เป็นไรไปเถอะ มันไม่น่ากลัวหรอกใช่ไหมไปเลยนี่ไง วิ่งหนีแอบไปทางนี้ดิ
ไม่ใช่ถ้าเราไปโดนตัวมันอ่ะมันจะ เครียดจะกัดเรา
เออเราก็ไม่ต้องโดนดิเรามาทางนี้เออค่อยๆไป นี่ไงเห็นไหมไปเลย
ถ้าเราไปโดนเราตาย
ใช่เราก็ไม่ต้องโดนเขา
ห้ามโดนเขาใช่ไหม
ใช่
ถ้าโดนเราตายเลย
อืม
เราต้องแอบขยับ
แอบไป นี่ไงผ่านแล้ว
เฮ้ยมีอีก
นี่ไง ไปเลย
เจ้ามัมมี่เอาเธอออกไปเลย
นี่เห็นไหมผ่านแล้ว
เอ้าไม่มาทำไมเขาไม่เดินตามอ่ะ
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
ไป อุ้ยอย่าเพิ่งโดนสิ
อย่าเพิ่งเดิน
เออคอยแป๊บหนึ่งคอยแป๊บหนึ่ง
ถ้าเราออกจากที่นี่ได้อะเฮ้ยเพื่อนมาแล้วอ่ะ
ไป เออเพื่อนตามมาแล้วเห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องรอ เดี๋ยวเพื่อนก็ตามมา
เพื่อนนำเราหน่อย โอเค
เย้
เพื่อนนำหน่อยมันจะตามเรา
ไปเลยไม่ต้องกลัวไปเลย โดดแย่โอ้ยจะฟังโดนจับได้หรอกจะฟังโดดไม่ทันเพื่อน
ถ้าเพื่อนทำไมเพื่อนเก่งอ่ะ
เออต้องไปใหม่โดดมาถ้าไม่กลัวแกหรอกไปเลย
ฉันจะกลัวแต่ทำไม
ฉันจะหนีแกให้ได้เจ้าตำรวจใจร้าย ฉันผ่านด่านแล้วฉันก็จะกระโดดเย่เย
แน่ จริงก็กลัวให้ฉันสิ
่ ไปเลยไม่ต้องกลัวไปเลย ไปทางไหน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 กระโดดกระโดดนี่ไงเห็นไหม
ว้ายฉัน
ได้แล้ว
ขึ้นไม่ได้
แกตามฉันไม่ทันหรอก
ทำไมฉันขึ้นไม่ได้อะ ตรงนั้นมีตรงเขาตรงกระดูก
นี่ นี่ไง
เฮ้ยตรงนั้นมีคุ้มปิวเราอะ
เออเออเออหยุดหยุดแป๊บนึง เออ
โดดข้ามเลย
ข้ามเลยเหรอ
ข้ามเลยมันไม่จับเราหรอก
ได้ใช่ไหม
มัน
มัน
เขาหลอก
เป็นหุ่นเฉยๆเขาหลอกเราเฉยๆใช่ไหม
ใช่หลอกเราให้เรากลัว
นี่ไง
ไม่กลัวแกหรอก ไม่ฟังนี่เหนื่อยใจตำรวจ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะไปทางไหน
วิ่งใครอะ ใครอยู่วะ ใครอยู่ไหม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
นี่รู้อ่านดูตรงนู้นที่เขาว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
ผีตุ๊กตาผี
บ้าเหรอมัน
โน่นโน่นไปตรงโน้นโน่นตรงสีแดงๆโน่น
ไหนล่ะไม่เห็นเลยพ่อหลอกแก
เดินมา เดินไป
ไหน ยังมีเครื่องซักผ้าใช่ไหม
ใช่
กดปุ่มสิเออ
โอ้ใส่หมวกด้วยเป็นไงล่ะ
โคตรหล่อเลย
ใส่หมวกด้วย
พี่โฟร์กดปุ่มสีแดงก่อน
หาขวาน
ไม่ต้องก็ได้เราใช้มือ ทุบก็ได้
เหรอ
ใช่ เราต้องหาทางออกอย่างนี้ใช่ไหม ตำรวจจะมาหรือเปล่า
ไม่ได้ตรงนั้นตัน
ตรงนั้นผิด ถ้าเราไปกด
ตำรวจ
โอ๊ย
<laughs> ตกใจหมดเลย
อย่าลุกกันทุกคนอ่ะ ให้โฟนทำไมโดนที่เอ็กอะมันจะเจอตำรวจมา
เหรอ
ใช่
ห้ามโดนกากบาท
ห้ามโดนกากบา ถ้าโดนตรงกระดาษมันจะมีตำรวจมา ทุกคนสะดุ้งหมดอ่ะ ไปฟังก็บอกแล้ว
ไปทางไหนต่อไปฟาง
มาหาสิให้ไปฟังให้ไปฟังนำทำไม กดต่อกันนี้สิ มัน ต้อง หา นี่ไง
นี่ไงเจอทางขึ้นแล้ว เย
อัน้นี้เขาบอกว่าให้ตรงไปเดี๋ยวตำรวจจะตามมานะนั่นไงพี่ฝนวิ่งเร็ว
ตำรวจมาแล้วเร็วๆหนีหนีหนี
พี่ฝนกระโดดหนีเร็ว ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ขึ้นบันได ไว้ไว้ลงลงลง นี่เราต้องไปประตู เราต้องไปประตูด้วย
สวิตช์สวิตช์
สวิตช์ไฟ ให้กดฝั่งไหน พี่
ไม่ได้ไม่ได้เอาไหม
เหรอ
นี่ไงเปิดแล้ว
โอ้ยไม่ คิดว่าจะไปฟังคิดว่าผีจะมาหลอกไปฟัง พี่ฝนไม่ต้องเก็บ พี่ฝนตำรวจมาอีกแล้วโดน พี่ฝนเร็ว ทัน
อุ้ยตำรวจมา
โอ้ยตำรวจตามไม่ทันหรอก
เหรอ
ตำรวจกลัวน้ำเน่า
ไม่กล้าลงมาใช่ไหม
ใช่มันกลัวนั่นไงเจอเพื่อนแล้วพี่ฝน เพื่อนอยากแกล้งนะเพื่อนอยากแกล้งเพื่อนอยากแกล้งไปฟัง
อุ้ย
เพื่อนแกล้งอ่ะเพื่อนแกล้งไง เพื่อนได้ไงมันจะไม่แซงเพื่อน อย่าไอ้ดิ เจเซอร์ กระโดดทีเดียว
เย้
อันนี้มันจะมีผีมา ห้ามโดนสีเขียวๆนี่ ถ้าโดนสีเขียวๆตัวหนืดเลย
มาแล้ว
นั่นน่ะ พี่โพดกลัว พี่โพดจะ กลายเป็นหมูเลย เอ้ยอย่า ไอผีบ้าจะทำพี่โพดฉันไม่ได้นะ ฉันไม่กลัวฆ่าหรอก
เนี่ยมันจะมาตรงนี้เลย เนี่ย มาแล้วมาแล้ว
เร็วจับอย่าจับพี่โพดฉัน
มาแล้วมาแล้ว
มันจะมีตำรวจมา
กระแสไฟเราจะไปยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ต้อง รอให้ตำรวจมา
เหรอ
ใช่ เราต้องตายก่อน ใช่เราต้องไปรอตำรวจก่อนพี่โฟส ให้ตำรวจมา นั่นไงมาแล้ว
เนี่ย มาแล้ว
มาแล้วแล้วเราก็แกล้งตำรวจเลย นั่นน่ะ
ตำรวจมาไม่ได้
ปิดสวิตช์ไง เราก็ไป ไปทางรถไฟอ่ะ แล้วรอ นี่ไงขึ้น อยากให้รถไฟมา นั่นไงรถไฟมา ขึ้น ไป เยอะ ไปละ รถไฟละ
อืม
เนี่ย ก็ไม่มีคนขับแล้วมันไปได้ไงนะ ถ้า ลงไปยืนตรงทางรถไฟลงไป
อืม
ไอ้ฟุตไปเร็วๆเดี๋ยว มันจะมีน้ำรอเราด้วยนะโบกรถไฟด้วย ใช่แล้วเราก็ตกเลย แล้วเรา ก็ลื่น
อุ้ยรถไฟตกน้ำ
นั่นไง ว่าแล้วมันมีน้ำบอกแล้วไปฟังบอกแล้วมันมีน้ำ นั่นน่ะ ใครอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไหนอะเฮ้ยนี่ไงผ่านด่านแล้วนี่ไง
เนี่ย เอ้ย
เย้ถึงสวนสนุกแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงมันเป็นสวนสนุกแล้วเนี่ย
ไหน
นี่ไง
นี่เหรอ
เออเย้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป
ผ่านด่านแด้หนีตำรวจใจร้ายได้แล้วนี่ไงตำรวจใจร้ายอ่ะ